สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่าน เพื่อนๆทาง YouTube ที่เข้ามาดูน้าดา ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe หมายถึงว่ากดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วย ถ้าใครไม่ได้กดกระดิ่งนี่ก็คือพลาดคลิปต่อๆไปของน้าดานะคะ ถ้าอยากมาชมความบ้าความไม่เต็มบาทความขาดรุ่นอะไรก็แล้วแต่ มาดูน้าดากินมาดูน้าดาทานก็เข้ามาดูในคลิปของน้าดาพากินพาจ้วงนะคะ วันนี้น้าดาทำส้มตำอืมน้ำลาย ส้มตำปลาหมึกสดปลาหมึกสดแต่ว่าลวกแล้ว หมายถึงว่าปลาหมึกสดปลาหมึกไม่เน่าพี่น้อง แล้วก็ไก่ย่าง หมูย่าง ไก่ดำดำน่ากินพี่น้อง <laughs> ดำพิจีข้าวเหนียว ขนมจีน แล้วก็นี่ ผักเหนาะวันนี้ ต่อแต่ต่อเบาพี่น้องเออผักบุง ซาโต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 นี่โคตรมิ้นเลย มิ้นหมากันแครอทยำแย้ยำแย้ไม่ได้กินยำแย้หลายวันแล้ว อ่า มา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 กินกันเลย กินกันเลย ใช้มือ ใช้มือนะพี่น้อง ขออนุญาตใช้มือ นี่น้ำล้างมือล้างไว้แล้ว ล้างไว้แล้ว นี่ จะล้างให้ดูอีกรอบหนึ่ง ถามว่าร้อนไหม กลางกลางไม่ร้อนเท่าไหร่ นี่กระดาษทิชชู่ ซับเหงื่อก่อนตื่นเต้นพี่น้อง มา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 กินกันเลย เดี๋ยวบอลก็ตามมาแหละ มากินกันเลยพี่น้อง จ้วงจ้วงมาเร็ว ขวับก็ให้อือหืออืม อืม ปลาหมึกอย่างสดเลยเนี่ยพี่น้อง น่าจะหวาน อืม อืม หวานกัน อย่างหวานเลยปลาหมึก นวดปลาหมึก อืม ได้ได้อืมพอเริ่มกินแมงวันก็มาทันทียำแย้ไปน้อง อ่ะ บอล มา
กินกันตั้งแต่ดานั่งตรงไหนดีอ่ะ
นั่งนั้น
สวัสดีนะครับ
มึงเห็นไหม มามาทุกคนเนาะ
เอาจานปะเอามาเผื่อ เอาอันนี้
อ่ะ thank you
ชอบกินถ้วย
อ่ะ ขนมจีนขอแบ่งนะ
เอา
สองทีขนมจีนข้าวเหนียว
กินด้วยกันนะครับ
แพ็กกาด จุ่มน้ำจุ่มน้ำล้างมือเลยใช่ไหม
ล้างแล้ว
อืม
สะอาดแล้วอ่ะมือ
อืม อร่อย
อืม
หลายวันเลยนะไม่ได้กิน
อืม
หลายวันแล้วพี่น้องตั้งแต่ทำคลิปแล้วไปนู่น ห้าวันแล้ว
อืมนึกถึงจ่าครบมากเลยปักบุ้ง
อืม ตอนนี้อย่างเหม็นเลย มิ้นก็กิน
อ๋อ ไม่มิ่นทำปือร้อยแล้วต่อ
<laughs> กระดาษทิชชู่อยู่ข้างหลังนะ
อืมอืม
อืมอืมอืม
แต่ปลาหมึกด้วยเหรอ
อืม นี่เหรอ ผักบุ้ง ผักบุ้งนา อืม ดอกแต่
ได้ได้ไกลเหรอ
ไก่
อืม กินกับไอ้นี่ข้าวกันเนาะ ขนมจีน
ว้าว
อืม
เอามา
ไม่มาก
อืม อืม แลถึงถึง อืม
ตุจอดไป กองร้อยไป
หนวดปลาหมึก แต่ว่าเป็ดพี่น้อง ไม่เป็ดกันไม่ได้เนาะ
อืม แบบนี้ละ
อืม
ถ้ามากินเผ็ดได้ไหมกินไม่ค่อยได้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่เผ็ดก็ไม่ร่อยนะ ต้องให้ถึงข้อง
ลวกปลาหมึกนานไปนิดนึง ทางนี้ตำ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 หันไปเลยปลาหมึกพลุ่งจังเสียแล้วเนี่ย หมายถึงเดือดหมายถึงเดือด ความจริงน้ำเดือดเดือดแล้วใส่ปลาหมึกลงไปเลยพอสะดุ้งแล้วขึ้น
ยำแย่
อืม หอมมากอะ เบต้าแคโรทีน ชอบ อืม จากก๊อบ <laughs>
ฟินมาก อืม ส้มตำอีสานกับสตอของคนใต้ มาเจอกัน
เข้ากันเข้ากัน
เข้ากันเข้ากัน
อืม ไก่ดำ อืม
ตำเยอะก็อย่ากินเข้าไป
ด้วยนะ ไม่ไม่กินไม่กิน
อืม
ไปทิ้งละ ไปซื้อไก่ไม่มีไก่มีอยู่ชิ้นเดียวอะไก่ย่าง
แต่อร่อย
อืม ข้าวเหนียว จกข้าวเหนียว อืม อย่าเอิดตะแมงวันนี่เอิดอีตาย ไม่ได้กินดีกับแมงวันนี้ อืม อืม อุ้ย
เป็นไรอ่ะ
พริก อืม
อันนี้ได้หมูอ่ะ
หมู มีคนก็บอกว่า นาดาอย่าพูดมากนะให้กินวะ พยายามกินนะ อย่าพูดมาก อืม อร่อยไหม เดี๋ยวจูจะปากมั้ง น้ำเยอะ
ชอบมากเลยนะ
อืม
ด้วย
ล้างสะอาดด้วย ยำแย่ อืม กินส้มตำกับยำแย้
ดื่มยาเพชร ผม
อืม
โอ้ยอย่างนี้เลยนะ
อืม
หิวข้าวกันนะครับ
อืม
ไม่ได้กินข้าวเลย
ดูนี่ ปลาหมึกกล้วย ตัวไม่ใหญ่แล้วก็ไม่เหนียว
หมดแล้วขนมจีน จุบน้ำจุบน้ำ
อืม อืม จุบน้ำจุบน้ำ
พูดตาม จบพูดตามนะได้
อืม
เป็นยังไงฝีมือตัวเอง
อืมได้ได้ได้แรงออก อืม หากินเหมือนหมูกันเลย
ต้นกับพูดใต้บ้างนี่ สักคำหนึ่งวัน
อืม
อืม
พูดใต้ <laughs>
อะไรอ่ะ นั่นทำอะไรอ่ะปะนะ
เอาพูดใต้
ไม่ใช่
อ่ะเป็นเพื่อ
พูดภาษาใต้
อ้าว อืม
อะไรนะดา
พี่น้องเออส้มตำนี่ถ้าไม่ได้แป้งหวานนะมันไม่ร่อย
อืม อืม
ภาษาใต้วรรณคำขอเสนอคำว่าแป้งหวาน
อืม
แต่ไม่ได้พูดทุกภาคนะพี่น้องนะ สมัยก่อนบ้านนาราอยู่นคร เขาเรียกแป้งหวานแป้งหวานหมายถึงผงชูรส
อืม
ผงชูรสก็คือแป้งหวาน
แล้วน้ำตาลนะ
น้ำตาลก็น้ำตาลนั่นแหละ
อืม เห็นน้ำตาลก็หวานเหมือนกัน
น้ำตาลก็คือชูการ์
ทีนี้ น้ำตาลไม่เรียกชูรสละ เห็นหวานเหมือนกัน แถวนาดานะครับยก
งานชูรสเรียกว่าแป้งหวาน
อืม
น้ำตาลเรียกว่าชูรส
อืม
ไอ้ยา อืม ยืดกาดิ ไว้ ก้าวออกจากปาก
ไม่เป็นไรก็กินตรงนั้นเลยนะดา
ไม่ปลื้มคนช่วยทำได้ช่วยเปีย
อืม มีใครบอกบ้างอะ
<laughs> ไม่มีอ่ะ
พูดเองไง
เอาพูดเลย
ชิมน้ำ
กินแอปแบบไม่แอปไม่บัตรที่เลย
จะบัตรสีใครอะ
บัตรที่คนเลย
มีอยู่แค่สองคนนะ
วาย บอลน่ะมีช่องคนมีน้องเออ อืม นอนต่อ ถือต่อมาร้อยพี่น้อง ได้ห้าหกฝัก ฝักเท่าเท่าเต็ด อืม
จิ้มน้ำ
เคี้ยวปลาหมึกแป๊บ
แมงวันเยอะครับช่วงนี้
ช่วงไหนก็เยอะนี่ถ้ามีปลารามีปลา อืม โอ้ย มานานยังอ่ะ เราก็เป็นห่วงเลก็ไม่เห็นไอ้บอลเล
ใช่ป่ะ
อืม
เดี๋ยวเพิ่นจะเบื่อ
มานานแล้ว
นาดาบอกมาให้หายคิดถึงใช่ไหม
อืม
ด้วยมาก มีแบบติดบอกเลย
อืม อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะดาด้วยนะคะ
กดกระดิ่งให้นาดาด้วยนะ
ว่ามันหรอยอย่างแรงหรอยนัดหรอยจังเที่ยหรอยจังหู้พี่น้อง
กด subscribe ให้นาดาด้วยนะครับ
ครับ อะ
ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ
ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณค่ะกราบงามๆพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย